สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง 789 นำโชค วันนี้พามาพบกับแนวทางของลาวสตาร์ประจำวันที่ 21 สิงหาคมพุทธศักราช 2568 นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ต้องการเข้ากลุ่มเพื่อรับแนวทางลาวสตาร์เม็ดเดียว แนวทางที่ไม่ได้วางในช่อง YouTube นะครับ มีให้ทั้งวันที่ ID Line นี้นะครับ ไปดูผลวันที่ 20 ฮะปกติออก 0 2 0 1 0 VIP ออก 19831 ครับ เมื่อวานนี้ให้ 5 กับ 6 นะครับ ไม่มานะครับ หลุดนะครับ ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ เมื่อวานนี้อ่ะก็จงลืมคำว่าเสียใจมาเริ่มต้นกันใหม่กับวันนี้ปังปังครับ เลขเด่นประจำวันนี้นะครับ 5 4 ฮะ เจาะ 2 ตัว 5 1 5 4 5 7 5 0 4 1 4 4 4 7 4 0 เราก็จะเน้นไปที่ 5 7 กับ 40 ครับ เจาะ 3 ตัว 1 5 7 6 4 0 9 4 7 3 5 1 ครับ เข้ากลุ่ม ID Line เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปลาวสตาร์ประจำวันนี้กันนะครับ วันที่ 21 นะฮะ เด่น 5 และ 4 ครับ เน้น 5 7 4 0 เม็ดเดียว 157 ครับ วันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ